สวัสดีนะคะนักเรียนเนื่องจากวันนี้นะโรงเรียนเราหยุดนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนน่ะอ่านหนังสือในชีตนะคะ หน้านี้นะชีตที่ ขีดม่วงอะนะ เปิดมาหน้านี้เลยนะคะ น่าจะเป็นแผ่นที่3หรือแผ่นที่4นะคุณครูไม่แน่ใจนะคะ ที่มันจะขึ้นต้นด้วยข้อ1ปูเสื่อนะ ถ้าใครเจอแล้วก็เดี๋ยวอ่านเลยนะคะ ส่วนใครยังไม่เจอก็หยุดวิดีโอก่อนแล้วก็ เปิดให้เจอแล้วก็เดี๋ยวอ่านต่อได้เลยนะคะ ตอนที่1การอ่านออกเสียง เดี๋ยวเราอ่านกันเลยนะคะ ปออูปู สอเอือเสือไม่เอกเสือ ปูเสือ จอโอกอโจกไม่ตีโจ๊ก หอมออูหมู โจ๊กหมู หอมออหมอไม่โทหม้อ กอแองอแกง หม้อแกง ซออมอซอไม่เอกซ่อม ซอแอมอแซม ซ่อมแซม พออัวกอพวก พอองอพองไม่โทพอง พวกพ้อง ผอเอือเผือไม่เอกเผือ ผอแอแผลไม่เอกแพร เผื่อแผ่ ทออะทะ ลออล้อ ทะล้อ ถออัวถั่วไม่เอกถั่ว ฝออะกอฝัก ยออาวอยาว ถั่วฝักยาว ปอลออูกอปลูก ฝออะงอฝัง ปลูกฝัง ขออุดอขุด หอลออุมอหลุม ขุดหลุม ผอเอือกอเผือก มออะนอมัน เผือกมัน นออินิ สออะยอใส นิสัย ฝออายอฝายไม่เอกฝ่าย คออานอคานไม่โทค้าน ฝ่ายค้าน ตออัวตัว หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ตัวใหญ่ คอรออบอครอบ คอรออัวครัว ครอบครัว ขอเอะมอเข็ม ขออะดอขัด เข็มขัด ชอเออดอเชิด ชออูชู เชิดชู กอลอเอือเกลือ รอแอแรไม่เอกแร่ เกลือแร่ จอเออเจอ จอเออเจอ เจอเจอ ดอเอียวอเดียวไม่จัตวาเดี๋ยว นออีนีมิโทนี้ เดี๋ยวนี้ ต่อมาตอนที่2นะคะ การอ่านออกเสียงประโยค ถ้าเป็นประโยคเนี่ยเราจะไม่สะกดแล้วนะคะ แต่ว่าคำไหนที่ไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ให้นักเรียนสะกด แต่ตอนนี้นักเรียนอ่านตามคุณครูไปก่อนนะคะ น้องปุ๊เคยไป ท่องเที่ยวเกาะช้าง กับเพื่อนๆ เช้าวันนี้ ฉันเห็น รุ้งกินน้ำ บนท้องฟ้า เด็กผู้ชาย เคาะระฆัง เสียงดังกังวาน กระต่ายกินผักกาด ในไร่ ริมชายทุ่ง หมอ รักษาผู้ป่วยยากจน ในชุมชนแออัด ครูใหญ่ ขับรถเก๋ง ไปทำงาน ที่โรงเรียน นักเรียนหัดอ่านตามคุณครูนะคะ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวกอวิดีโอไปใหม่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาสะกดที่หลัง ตอนนี้อ่านตามไปก่อนนะคะ ต่อมาตอนที่3นะคะ อ่านข้อความ พวกเราเป็นชาวเขาเผ่าหนึ่ง อาศัยอยู่บนดอยสูง ได้รับ พระเมตตา จากในหลวง แนะนำให้ปลูกผัก ผลไม้เมืองหนาว เช่น ลิ้นจี่ บ๊วย เห็ดนางฟ้า รวมทั้งเลี้ยงสัตว์ เช่น หมู เป็ด ไก่ ทำให้ชาวเขา อยู่ดีกินดี มีความเป็นอยู่ อย่างพอเพียง เรารักพระองค์มาก สำหรับวันนี้นะคะ เราจะอ่านหนึ่งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ